เราพร้อมจะออกเดินทางแล้วนะครับผมทริปวันนี้นะฮะจะไปที่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ออกเดินทางได้ โอ้
และสำหรับ Freestyle Custom ใน EP นี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปที่สถานที่แห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้บ้านของผมมากๆเลยครับ สถานที่แห่งนั้นมีชื่อว่า ผาไทร็อค เป็นสถานที่ที่อยู่ไม่ไกลจากตัวบ้านของผมครับ ใช้ระยะเวลาในการเดินทางอยู่ที่ 14 นาที ระยะทางอยู่ที่ 8.7 กิโลเมตรครับ ใครหลายๆคนที่ เคยมาคอนเสิร์ตหรือว่าเคยมาเที่ยวสระบุรีต้องรู้จักกับสถานที่แห่งนี้แน่นอนครับ สถานที่แห่งนี้ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดสระบุรีเลยครับ ส่วนใหญ่คนที่ขึ้นไปเขาก็จะไปถ่ายรูปไปนั่งชิลๆชมวิว ไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนครับ แล้วก็ ดื่มด่ำบรรยากาศของพระอาทิตย์ที่กำลังจะลับขอบฟ้า และในทริปนี้นะครับ เราก็ได้นำเจ้า CT170i bobber กับ เจ้า SM400 มาออกทริปในครั้งนี้ครับ และก็ต้องขอขอบคุณทาง Stallion Motor มาก ๆ เลยครับ ที่ส่ง Centaur 170i bobber มาให้ผมได้ทำการขับขี่ในทริปนี้ด้วยครับ และ EP นี้ที่พิเศษไปกว่านั้นนั่นก็คือผมได้พาคนรักของผมนะครับ มาขับขี่ ร่วมทางในทริปนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นการพาเขามาสัมผัสกับบรรยากาศของการเดินทางแบบ Freestyle Custom ดูสักครั้งหนึ่ง เผื่อ EP หน้าเราจะได้ไปด้วยกันอีกครั้งครับ และแล้วเราก็ได้มาถึงจุดหมายปลายทางนั่นก็คือ ผาไทร็อคครับ บรรยากาศที่เห็นข้างหน้านั้นดูสวยงามมากเลยครับ ผู้คนมากมายก็ต่างแวะเวียนเข้ามาถ่ายรูปมานั่งชิลนั่งเล่นที่นี่ครับ แล้วเราเองก็ต้องหาสถานที่จุดที่เราจะต้อง กางโต๊ะกางเก้าอี้กันแล้วครับ
ไปไป เออเออ ปล่อยคัดเลยดีไป สวยงาม
แล้วเราก็ได้จุดที่เราพร้อมจะปักหลักกันแล้วครับผม จำเป็นด้วยเหรอที่จะต้องมีเงินมีทองมากมายถึงจะมีความสุขได้ ไม่จำเป็นเลยครับ เราลองมองรอบตัวเราว่าเรามีอะไรบ้าง ความสุขมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ อยู่แค่เพียงว่าคุณจะมองสิ่งนั้นยังไง ครอบครัว คนที่คุณรัก การเดินทาง สิ่งที่คุณพบเจอระหว่างทาง มันบอกและมันบันทึกเรื่องเล่าในชีวิตของคุณ พอคุณนึกถึงมัน คุณก็จะนึกถึงความสุขที่คุณได้ดื่มด่ำกับมัน การเดินทางไม่มีที่สิ้นสุด และความสุขนั้นก็ไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกันครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ ผาไทร็อคแล้วนะครับ จังหวัดสระบุรี ก็ที่บ้านนี่แหละไม่ได้ไกลอะไรมากนะครับ เดี๋ยวได้ให้ดูบรรยากาศนะครับ โดยรอบนะครับจะเป็นแบบนี้ ด้านหลังจะเป็นถนนใหญ่นะครับตอนนี้ผมอยู่บนสุดแล้วนะครับ ท้องฟ้า ดูดี และนี่ก็คืออีกหนึ่ง unseen ของ สระบุรีเรานะครับก็เป็นที่ผาไทร็อคนะฮะ ใครที่แวะเข้ามาผ่านมาทางสระบุรีก็อย่าลืมแวะเวียนเข้ามาถ่ายรูปบรรยากาศวิวสวยๆบรรยากาศพระอาทิตย์ตกนะครับ วันนี้ก็น่าเสียดาย ที่มา late เกินไปแล้วก็ ท้องฟ้าไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่เนื่องจากเมื่อวานนะครับฝนได้ตกไป แต่ก็ได้บรรยากาศ ดีๆ นะครับผมได้รสชาติในการเดินทางกับการเดินทางครั้งนี้นะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งของ Freestyle Custom นะครับที่ได้ออกเดินทางเที่ยวแบบใกล้ๆบ้านนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ กี่โมงแล้วประมาณกี่โมงแล้วตัวตอนนี้
จะ6 โมงกว่า
6 โมงกว่าก็บรรยากาศเริ่มมืดแล้วนะครับสำหรับวันนี้เป็นทริป เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้ทุกคนก็รู้อยู่ว่าเป็นช่วงที่อันตรายนะครับ ที่หลายๆคนจะต้องกักตัวนะฮะวันนี้ก็จะเป็นทริปเล็กๆเป็นทริปใกล้บ้านนะครับ ซึ่งผมได้มีโอกาสพาแฟนของผมนะครับมาทริปด้วยนะครับให้เขามาสัมผัสบรรยากาศในการท่องเที่ยวแบบ biker นะฮะแบบชาวสองล้อนะครับจริงๆแล้วแฟนผมก็เป็นคนที่ขับมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว แต่ตั้งแต่ทำ channel มาก็ไม่เคยพาเขามาด้วย ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับเหมือนมาดินเนอร์ท่ามกลาง แสงพระอาทิตย์ตก นะฮะโอ้โหมุมนี้อยากจะบอก สวยมากอ่ะทุกคนดู สวยจริงแต่มันอาจจะย้อนแสงผมนะครับ มุมนี้สวยมากเห็นไหม สวยมาก คือความโรแมนติกไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นภัตตาคาร ร้านอาหารแพงๆ ครั้งไหนเวลาไหนที่คุณได้มีโอกาสสร้างบรรยากาศหรือคุณได้มีโอกาสพาคนรักของคุณเนี่ย มาสัมผัสกับบรรยากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ไหนมันก็โรแมนติกหมดครับบรรยากาศไม่สามารถประเมินราคาได้ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนนะครับที่นั่นก็เป็นที่พิเศษและที่สำคัญสำหรับคุณและก็คนรักนะครับสำหรับ Freestyle Custom EP พิเศษ EP นี้นะครับอาจจะเป็นที่ที่ ไม่ได้หรูหรามากนะครับแต่ก็สามารถทำให้แฟนเราประทับใจได้ครับ EP หน้าจะพาไปเที่ยวไหนนะครับอย่าลืมติดตามชมใน Freestyle Custom สำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ